ยังอยู่ที่คดีอาชญากรรมนะคะได้เกิดเหตุคนร้ายเนี่ยใช้ปืนชิงทรัพย์ที่ปั๊มน้ำมันสองแห่งในคืนเดียวกันเลยนะคะในพื้นที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะคือตรวจสอบแล้วเนี่ยนะคะก็เชื่อว่าน่าจะเป็นคนคนเดียวกันนี่แหละค่ะที่มีการก่อเหตุนั่นเองพาคุณผู้ชมไปดูกล้องวงจรปิดกันก่อนค่ะคือกล้องเนี่ยสามารถบันทึกภาพขณะที่คนร้ายนะคะใช้ปืนเลยค่ะข่มขู่พนักงานภายในปั๊มน้ำมันหยิบเงินในลิ้นชักก่อนที่จะหลบหนีไปเหตุเกิดเนี่ยเมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะคะฝั่งขาเข้าถนนสายอีสเทิร์นซีบอร์ดพื้นที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะทางตำรวจสภ.บ่อวินเนี่ยเขาไปสอบสวนนางสาวสุพรรณีอายุ สามสิบสี่ ปีซึ่งก็เป็นพนักงานเก็บเงินของปั๊มเนี่ยทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้เสียหายนั่งอยู่ที่โต๊ะโต๊ะคอมพิวเตอร์ข้างหัวจ่ายค่ะคนร้ายเนี่ยก็คือเป็นชายลักษณะก็คือรูปร่างสูงใส่เสื้อฮู้ดสีดำหมวกกันน็อกสีดำขี่รถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งสองห้า สีดำเห็นป้ายทะเบียนเนี่ยไม่ชัดนะคะคือเขาเข้ามาเนี่ยลักษณะของประกบอะค่ะแล้วก็ใช้อาวุธปืนเนี่ยจี้บังคับบอกให้เปิดลิ้นชักก่อนที่จะหยิบเงินเนี่ยไปประมาณ หนึ่งหมื่น บาทใช้เวลาก่อเหตุเนี่ยสั้น สาม นาทีเองนะคะแล้วก็ขี่รถหลบหนีไปตำรวจก็คาดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่ก่อเหตุชิงทรัพย์ปั๊มอีกแห่งหนึ่งที่ริมถนนสาย สามสามหนึ่ง สัตหีบเขาหินซ้อนได้เงินสดไปก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเหมือนกันนะคะพันตำรวจเอกอเนกสะทองอยู่ผู้กำกับบ่อวินเนี่ยก็สั่งชุดสืบสวนค่ะเร่งรัดตามตัวผู้กระทำผิดเนี่ยมาดำเนินคดีแล้วค่ะ